สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี ชาเขียวโออิชิ เทสโก้โลตัส ไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่พราวไนท์ในค่ำคืนพิเศษวันนี้เรามาปลุกจังหวะใหม่ใส่สีสันให้กับเพลงรักของสุนทราภรณ์มีอยู่เพลงหนึ่งนะคะคุณอติพรเสนวงศ์ซึ่งเป็นลูกสาวของครูเอื้อ
ใช่ค่ะ
นะคะได้บอกว่าชอบเพลงนี้มากเลยนะคะฟังทีไรก็ไม่เคยลืมเลยนะคะนั่นคือเพลงยามดึก
เพลงนี้จริงๆแล้วครูเอื้อกับคุณครูแก้วท่านก็เป็นขุนพลเพลงแล้วก็แต่งเพลงด้วยกันตลอดนะคะแล้วพอจะต้องแต่งเพลงปั๊บเนี่ยท่านก็จะนั่งคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คุยไปเรื่อยๆก็ยังแต่งไม่ได้สักทีคุยกันถึงเรื่องราวของคนรักความรักอะไรเงี้ยคุยไปจนถึงเช้าอะค่ะ
โอ้ แล้วคิดว่าเพราะอะไรคุณอติพรเสนวงศ์ซึ่งเป็นลูกสาวครูเอื้อถึงชอบเพลงนี้มาก
อ่า บอกคุณพ่อชอบเพลงนี้
อ๋อเหรอฮะ
คุณพ่อชอบร้องเพลงนี้ค่ะ
นิดนึงไต้ฝุ่น
ทุกสิ่งพลอยเงียบไป แววไกลไก่ขัน ดัง รุ่งยามอรุณ ยินเสียงระฆัง ฉันยังนั่งคอย เธอ
พ่อคุณจริงๆไม่ได้รูปหล่ออย่างเดียวร้องเพลงเพราะอีกด้วยพ่อคุณ
แต่พ่อคุณด้วยนะเนื้อเพลงสังเกตไหมได้ยินเสียงระฆัง
ระฆังพระไง
เขาตีแล้ว
ตี
ปลุกแล้วเป้งเป้งเป้ง
นั่งคุยกันถึงเช้า
จนถึงเช้า
ได้ยินเสียงระฆัง
ค่ะ
ถึงแต่งเพลงได้เหรอคะ
ใช่แล้วตอนกลางคืนเนี่ยนะคะมันก็จะมีสัตว์ใช่ไหมก็คือริงเรไรนี่แหละจิ๊ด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  ก็กลายมาเป็นเนี่ยริงเรไรเนี่ย
ริงเรไร ร้องไปทำไมกัน คงจะกูเรียกชูมัน ข้าคงเหมือนกันได้แต่โศกสันอะไร
พอ ไม่มีใครดูละครมาดู
ทำไมนะคะ ริงเรไรหรือคำว่าชู้เนี่ยเป็นเพลงสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ค่อยมีใส่
ไม่มีแล้วใช่
นะ
สมัยนี้มีแต่เสือสิงกระทิงแรด
ไม่มีสมัยก่อนนี่เขาจะใช้
อาจจะสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปก็ได้พี่ริงเรไรมันก็ไม่เคย
ไม่มีแล้ว
ได้ยินได้ยินก็เสียงแมงส่งแมงสาบเดิน
แม้แต่คำว่าชู้ ชู้ไม่ได้แปลว่าไปทำผิดประเพณีนะคะแต่หมายถึงว่าชู้รักคือคนรักเขาก็เรียกว่าชู้
รอชู้ยอดยอดชู้คืนมาอะไรเงี้ย
เราไปดูภาพกันดีกว่านะไปดูฟังเพลงเพราะๆยามดึกกันค่ะ
ดึกแล้วนะ ฟ้าพราวดาวเกลื่อน แต่ขาดเดือนท้องฟ้าแรมเดือนมัวมืดเหมือนใจข้า เสียงอะไร ผีพรายที่ไหนกูมา อ๋อ ริงรอกนา โหยหวนครวญมาครวญเรียกหา ใครนั้น ริงเรไร ร้องไปทำไมกัน คงจะกูเรียกชูมันข้าคงเหมือนกันได้แต่โศกสันอะไร ริงเอ่ยหวังเชยชมใคร กลับเงียบไปคู่ขวัญใจคงจะได้คืนรัง ทุกสิ่งพลอยเงียบไป แววไกลไก่ขัน ดัง รุ่งยามอรุณ ยินเสียงระฆังฉันยังนั่งคอย เธอ
ไงล่ะ
คือนอกจากเพราะนะคะพี่ตั๊กต้องว่าร้องยากตัวรอเรือเยอะ
ร้องยาก แต่ยังไม่เท่าเพลงนี้
อืม
ตัวรอเยอะมาก
มีอีกเหรอคะ
มีอีกครับ
พูดถึงเพลงนี้หน่อยเพลงรักของเธอ
ที่สุดแล้วค่ะเพลงนี้ค่ะ
เป็นไงคะคุณตุ๊กใน
ใช่ครับ
ควบกล้ำนะคะ
ในใน
ร้องหมดเลยครับ
ทั้งรอเรือร้อง
อ่าร้อง
เพลงเอก
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ของของละคร
ใช่ไหมอ้าวไหนลองฟังก่อนที่เราจะมาคุยรายละเอียดอืม
อ่า ลองลองฟังท่อนแรกลองฟังท่อนแรก
พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเธอเพลงรักของเรา เสียงเพลอพร้องยังรำเรียกร้องครองเคราครวญครำคำเช้าคลางเคล้าลม
นั่น
เหมือนเมื่อกี้เลย
โลกพลอยร้องเพลงรักของเธอ โลกพลอยเพลอเพลงรักระทม เขาสงสารรักไรร่างพลางคนครางระงม
เอาเข้าไป
ทั้งสังคมศพสมเปรียวเปล่า
เปลี่ยว
จริง
อันนี้ยอมค่ะยอมจริง
รอเรือไปอยู่กับ ควบกล้ำ
ด้วยใช่
โอ้โหตั้งไปกันใหญ่
คิดว่าเป็นไง ในฐานะผู้กำกับ
คำเขาสนุก มันร้องด้วยอารมณ์ที่รื่นรมมากๆอะครับมันจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักคำต้องสั้น
ตอนที่ร้องไม่ได้ช้าแบบนี้นะคะ
โอ้โหเร็วมาก
ไปเพราะว่าอันนี้เป็นจังหวะ mashed potato มันจะมันจะเล่นแล้วมันจะสนุก
ต้องไปดูแล้วล่ะนะคะเพลงรักของเธอค่ะ
พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเพลอเพลงรักของเรา เสียงเธอร้องยังรำเรียกร้องครองเคราครวญคำคำเช้าครางเคล้าลม โลกพลอยร้องเพลงรักของเธอ โลกพลอยเพลอเพลงรักระทม เขาสงสารรักไรร่างพลางคนครางระงม ทั้งสังคมศพสมเปลี่ยวเปล่า เสียงเพลงรักเธอพลิ้วฟันเพลอละเมอมาแทบเท้า เสียงเพลงรักเรา ยังร้องเราเหมือนรักเราไม่ตาย พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเพลอยังฝันพริมพราย ฝันฝันฝันถึงรักร่างพลางลมใจลมกายลงนิยายแห่งเพลงอาถรรพ์
ส่วนใหญ่ผู้แสดง ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นทั้งนั้นอย่างที่เราเห็นนะคะเพราะงั้นคงจะต้องถามว่าแต่ละท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่รู้สึกยังไงกับเพลงสุนทราภรณ์
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทาง เจ เอส แอล นะครับแล้วก็ทางมูลนิธิสุนทราภรณ์ที่ให้โอกาสเขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ของผมได้มา มีส่วนในการสืบสานเพลงของไทยเพลงที่เป็นมรดกของไทยเลยเป็นเพลงครูซึ่งดีใจมากเพราะว่าน้อยคนที่จะได้มาทำอย่างนี้ครับผม
ผมเข้าใจเลยว่าคนสมัยก่อนทำไมเขาถึงเห็นคุณค่าของเรื่องความรักเรื่องของอะไรต่างๆให้มันลึกซึ้งเพราะว่าเพลงไทยของเราเนี่ยคือมีคุณค่าแล้วก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กับชาติอื่นแน่นอนครับ
โอ้โหครับเขาก็ถ่ายทอดได้ดี
สรุปเลย ไม่รู้พูดอะไร
หมดแล้ว
อีกแล้วใช่ไหมคะ
อีกแล้วผมจริงๆครับ
นางเอกหน่อยนะคะ
ค่ะสำสำหรับโบโบว่าอย่างภาษาที่เขาใช้ในเพลงสุนทราภรณ์มันหาฟังในปัจจุบันไม่ได้จริงๆค่ะ เราสามารถหลับตาฟังแล้วสามารถสร้างจินตนาการไปกับเพลงพร้อม ๆ กันได้ค่ะโบว่านี่เป็นเสน่ห์ของเพลงสุนทราภรณ์ที่โบได้ได้ได้พบเจอกับการที่อ่านเนื้อเพลง แล้วก็ได้ฟังเพลงบ่อยๆค่ะ
พราวไนท์ในค่ำคืนพิเศษในวันนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะต้องมีความสุขและอิ่มเอมกับบทเพลงและเรื่องราวของสุนทราภรณ์วันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณ คุณตุ้มผุษชาโทนวนิก คุณเจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม และน้องๆนักแสดงจากเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคลค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อพิธีกร Eclipse at Central ชิดลมค่ะ
ค่ะ ของนวลจาก บี บี ค่ะ
ของเปิ้ลนะคะ ชุดจากวิธิรัตน์และเครื่องประดับจากเต็ดอปอกเต้ค่ะ
ค่ะ ศุกร์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับพราวไนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาที่เขาใช้ในเพลงสุนทราภรณ์เราสามารถหลับตาฟังแล้วสามารถสร้างจินตนาการไปกับเพลงพร้อมๆกันได้ค่ะบอกว่านี่เป็นเสน่ห์ของเพลงสุนทราภรณ์